สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบน เด่นสองตัว ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น สถิตินะที่สูตร เข้ามานะครับ หกงวดติดนะในงวดที่หกนะที่ผ่านมาสูตรนี้ครับผลคำนวณนะที่ทำได้เด่นศูนย์กับห้านะเด่นศูนย์กับห้า ผลที่ก็คือหกเก้าศูนย์นะครับซึ่งจะมีสูตรเด่นบนตัวเดียวนั้นที่ผม ลงให้ไว้ในงวดที่แล้วเนาะซึ่งมาได้เลขเก้านะครับก็ พร้อมกับชุดสองตัวเนาะก็เข้าที่ชุด เก้าศูนย์นะครับ ซึ่งสูตรนี้เนาะที่เป็นเด่นบนนะผมลงมาให้แล้วนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมา คำนวณให้ดูกันสูตรที่เป็นเลขปักหลักหน่วยบนนะจะเป็นแบบสองตัวนี่ครับ สถิติสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับก็ ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็น ในงวดที่หกศูนย์สามครับ ในงวดที่หกศูนย์สามงวดแรกเด่นสามกับแปดครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือสามนะครับนี่คือสูตรปักหลักหน่วยบนนะจะเป็นแบบสองตัวครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจนะครับ งวดที่สองนะครับทำได้เลขเด่นคือหกกับหนึ่งเนาะผลที่คือหก สอง หกตัวที่เข้าหลักหน่วยคือหกครับ นี่ครับถูกเป็นสองงวด ต่อมาในงวดที่สามนะครับเด่นหนึ่งกับหกเนาะออกสี่ แปด หนึ่งตัวที่เข้าหลักหน่วยคือหนึ่งนะครับก็ถูกเป็นสามงวด ต่อมา งวดที่สี่นะครับทำได้เลขเด่นคือสาม แปดครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือ คือแปดเนาะเข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็นสี่งวด ต่อมาครับงวดที่ห้านะครับ เด่นหกกับหนึ่งนะครับผลที่ออกคือหนึ่ง หนึ่ง หก นั้นซึ่งในงวดที่ห้าจะมี มาทั้งสองตัวเนาะหกกับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเข้าสามตัวเลยครับวันออกหนึ่ง หนึ่ง หกตัวที่เข้าหลักหน่วยคือหก นะ ซึ่งก็ติดมาอยู่ที่หลักหน่วยครับจนถึงงวดที่หกที่ผ่านมา ทำได้ที่เด่นคือศูนย์กับห้า ผลที่ออกคือหก เก้า ศูนย์ตัวที่ติดมาคือศูนย์เข้าที่หลักหน่วยนะทุกวิน หกงวดติดนี่คือสถิติที่สูตรเข้ามาหกงวดติดครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ เจ็ดนะที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับส่วน เอฟ ซี ตามสูตรนี้กันอยู่เนาะ วิธีการคำนวณนะสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับเราก็มาลองคำนวณดูครับก่อนจะไปดูงวดใหม่เนาะ สูตรนี้ครับมันเข้ามาแล้ว หกงวด จริงไหมมาดูกันครับ ซึ่งในหกงวดแรกเนาะมันก็จะมาที่หลักหน่วยครับ วิธีคิดนะครับอันดับแรกเลยนะผมจะนำผล ของรางวัล ผลซ้ำสุดท้ายนะรางวัลที่หนึ่งนะจะเริ่มคำนวณในงวดที่ออกสามเก้าห้าครับ ซึ่งจะนำผลที่ออกในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณให้ดูกันในงวดที่ออกสามเก้าห้า นะครับถ้าจะสามเก้าห้าซึ่งเลขที่ออกคือหกศูนย์สามเนาะ ส่วนเลขท้ายที่ใช้จะเป็นสี่สามในงวดแรกจะเป็นสี่สามเนาะ วิธีการคำนวณนะสำหรับสูตร หาหลักหน่วยบน นะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ จะใช้ตำแหน่งหลักสิบล่างนะบวกหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับจะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้จริงไหมเนาะอย่างในงวดแรกที่ผมทำสถิติไว้เนาะทำได้ เลขเด่นหลักหน่วยคือสามกับแปดนะเด่นหลักหน่วยครับสาม แปด ตัวที่มาคือสามเข้าหลักหน่วยครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็คือจะเป็นในงวดที่หกศูนย์สามนะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่ของสิบสามนะครับเด่นตัวแรกคือสามครบเพิ่มอีกห้าแต้ม เป็นแปด นะครับซึ่งในงวดแรก นะครับผลที่ออกคือหกศูนย์สามถ้าจะสามเก้าห้าเนาะ ซึ่งจะมีมาที่หลักหน่วยครับอ่าก็ถูกเป็นงวดแรกครับ งวดต่อมานะครับในงวดที่สองนะครับ ในงวดสองทำได้เลขเด่นคือหกกับหนึ่งนะครับผลที่ออกคือหกสองหกอ่าเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับจะใช้ตำแหน่งหลักสิบล่างน้องบริหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับ เก้า ห้า สี่สิบห้าแล้วก็บวกสี่คงที่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกสี่ของสิบหกเนาะฉะนั้นได้เลขเด่นหลักหน่วยที่จะเป็นหกกับหนึ่งครับ เด่นที่หลักหน่วยครับผลที่ออกคือหกสองหก นะครับ ในงวดที่สองออกหกสองหก หกเข้าที่หลักหน่วยแล้วก็มาหลักร้อยด้วยครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่สามนะครับ ในงวดที่สามครับทำให้เลขเด่นคือหนึ่งกับหกงวดที่สามออกสี่แปดหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตร ปักหลักหน่วยบน นำตำแหน่งหลักสิบล่างบริหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับ บวกด้วยสี่คงที่ครับ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่ นะครับ อ่าขออภัยครับจะเป็น อ่าจะเป็นเจ็ด แปดเนาะ อ่าถ้าจะเจ็ด เก้าออกเจ็ด แปดนะครับ ขออภัยเนาะ อ่าใช้สิบล่างเนาะบวกกันหนึ่งครั้งด้วยหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดบวกด้วยสี่คงที่ครับ เท่ากับสิบเอ็ดเนาะฉะนั้นได้หนึ่งกับหก นะครับ อ่าซึ่งในงวดที่สามนะ สองตัวท้ายเลยอ่าสองตัวท้ายเนาะ ออกเจ็ด แปดถ้าจะเจ็ด เก้าออกเจ็ด แปดเนาะ อ่าซึ่งได้หนึ่งกับหกผลที่ออกสี่ แปด หนึ่งนะครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือหนึ่งนะครับมาหลักหน่วยครับก็ถูกเป็นสามงวดอันนี้คือสูตรปักหลักหน่วยเนาะก็จะมาที่หลัก หน่วยเท่านั้นนะครับ ต่อมางวดที่สี่มาดูนะครับในงวดที่สี่ทำได้สาม แปดจริงไหมนะซึ่งผลที่ออกคือห้า เก้า แปดนะครับ ถ้าจะเจ็ดแปดนะ เลขท้ายสองตัวออกเก้าศูนย์นะถ้าจะเจ็ดแปดออกเก้าศูนย์เนาะ วิธีคิดสูตรนี้นะใช้สิบล่างบริหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับแล้วก็บริสี่คงที่ เก้าบวกสี่คงที่เลยครับเท่าสิบสามชั้นเด่นสามกับแปดที่หลักหน่วยเนาะ ในงวดที่สี่ออกห้าเก้าแปดครับ เลขที่ออกห้าเก้าแปดตัวที่เข้าหลักหน่วยคือแปดถูกไหมครับนี่ครับถูกเป็นสี่งวดติดนะครับ ต่อมาครับงวดที่ห้านะครับ ในงวดที่ห้างวดนั้น ซึ่งมันมาสามตัวเลยครับเด่นหกกับหนึ่งเนาะมันออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับอ่ะเราก็มาลองคำนวณดูครับ เลขแค่สองตัวเนาะ ถ้าจะเก้าศูนย์ออกเจ็ดเก้านะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้สิบล่างนะบนหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับเก้า ห้า สี่สิบห้าเนาะ อ่าบริสี่ของที่เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบหกชั้นได้หกกับหนึ่งเนาะ งวดที่ห้างวดนั้นที่ออกหนึ่งหนึ่งหก นะครับ สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะที่หลัก หน่วยนะถูกเป็นห้างวดติด ต่อมานะครับงวดที่หกที่ผ่านมานะครับสี่สี่ศูนย์นี้นะครับก็มาจนถึงงวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่หกงวดนั้นออก หกเก้าศูนย์นะงวดที่ผ่านมาออกหกเก้าศูนย์ศูนย์นี้ทำได้ศูนย์กับห้า นะครับ เราก็มาดูกันครับที่มาของสูตรนี้ครับ นำหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสี่เท่ากับสิบเนาะผมก็มีห้าแต้มเป็นห้า ฉะนั้นทำได้ศูนย์กับห้างวดที่ผ่านมาออกหกเก้าศูนย์ ซึ่งสูตรนี้ก็ยังติดมาที่หลักหน่วยครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับจะมาที่หลักหน่วยครับจะเป็นแบบสองตัวเนาะ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดครับ สถิติก็นะก็เข้ามาหกงวดติดนะครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ด เราก็จะมาตามสูตรนี้กันต่อเนาะ วิธีคิดสูตรนี้ครับ จะใช้หลักสิบล่างนะบนหลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่หกบวกสี่คงที่ครับงวดนี้ได้ตัวเดิมคือจะเป็นศูนย์กับห้าซึ่งเป็นตัวเดิมครับ เด่นศูนย์กับห้านะครับคาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเลขห้าเนาะซึ่งได้ศูนย์เป็นตัวเดิมนะครับ อ่าฉะนั้นก็จะอยู่ที่ห้าครับ อ่าจะประมาณนี้อันนี้คือแนวทางนะเด่นหลักหน่วยบนนะครับแบบสองตัวก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ อ่างวดนี้ก็มาลงให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ อ่าซึ่งสำหรับในงวดนี้เนาะ สูตรนี้นะครับ ทำได้ศูนย์กับห้าครับ อ่านี่คือ ความน่าจะเป็นไปได้นะในงวดนี้ งวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ หลักหน่วยงวดนี้นะ เด่นที่ศูนย์กับห้าเนาะเด่นศูนย์กับห้า นะ ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่สองจะเป็นเลขห้าครับ นะ คาดว่าน่าจะเป็นคู่แปดห้า เจ็ดห้า สองห้า นะครับ ถ้าเราจะจับเป็น คู่ชุดนะสองตัวนะครับ ซึ่งมันจะเด่นที่สามคู่ชุดนี้นะครับ แปดห้า เจ็ดห้า สองห้าเนาะ อันนี้คือจะเป็นชุดสองตัวนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรหลัก หน่วยอันนี้เราก็สามารถที่นำไปจับคู่เด่น ดูได้เนาะ อันนี้คือแนวทางนะที่ผมมาทำให้ดูนะครับ ถ้าถูกใจก็แคปไว้ครับ ก็ในหกงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ก็ยังติดมาอยู่ที่หลักหน่วยครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ก็คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนสูตรตัวเดียวนะสูตรตัวเดียวที่ได้เลขเก้างวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะสูตรนี้นะ ผมก็ ลงไว้ให้แล้วนะ ถ้าตามสูตรนี้อยู่ก็ย้อนไปดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ